สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาตอบคำถามคุณขวัญข้าวนะคะ เราให้แค่สองข้อ ข้อแรกค่ะ คุยมาเลยค่ะ อะไรนะคะ หา คุณเคยกินขี้ไหมเหรอคะ อ๋อบอกเลยค่ะที่บ้านกินบ่อยมากค่ะ ข้อสองคุณมีแฟนยัง โอ้โห แฟนมีค่ะแฟนมาดูนี่ นี่ค่ะแฟน แล้วก็มีลูกเลยนะคะแฟนอะลูกเราหน้าตาน่ารักมาก นี่เป็นชื่อว่ามิกกี้เมาส์ นี่ค่ะแฟนหนู โอเคค่ะ อะไรอะ หน้าเหมือนตัว เรื่องเรื่องของใครฮะ หน้าเหมือน แล้วมันลำบากใจอะไร มันดัก พ่อ มึงขนาดนั้นเลยเหรอคะเอาเข้ามาค่ะ แต่งตัวแซ่บจัง แต่งตัวธรรมดานะคะ นี่แต่งตัวธรรมดาค่ะ ไม่เห็นแซ่บเลยขอบคุณนะคะที่ชม หน้าเหมือนตัวเงินตัวทอง นิสัยไม่ดี ดูหน้าฉันสิ สวยยิ่งกว่านาลาย หืซูมซูมซูมฮะ เห็นไหม ฮะ เห็นยังว่าหน้ายิ่งกว่าดารา มองทำไม เอ้า ค่ะ จบเท่านี้ได้ไหมอ่ะ คุณขวัญข้าวจบ